มีเรื่องเล่าว่าที่จังหวัดลพบุรี หลายปีมาแล้วสมัยนั้นบ้านเมืองยังไม่เจริญรุ่งเรืองเช่นทุกวันนี้ ประชาชนส่วนใหญ่มีอาชีพทำไร่ทำนาเลี้ยงชีวิต ที่เชิงเขาสะพานนาค มีหมู่บ้านกลุ่มหนึ่งท้ายหมู่บ้านก็มี บ้านหลังคามุงแฝกหลังหนึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของสี่ชีวิต มีหญิงชราซึ่งเป็นแม่ แล้วก็ลูกชายลูกสะใภ้ แล้วก็มีหลานตัวเล็กๆอยู่คนหนึ่ง ลูกชายเนี่ยชื่อเจ้าทอง เป็นคนเจ้าอารมณ์นิสัยโมโหร้ายมุทะลุดุดันเอาแต่ใจตัวเองติดเหล้าติดยา ชอบเล่นการพนันทุกชนิดวันๆงานการไม่สนใจทำเอาแต่ดื่มสุราเล่นการพนันแม่กับเมียจะลำบากยังไงก็ช่าง ส่วนเมียก็ไปทำไร่หาเลี้ยงครอบครัวทุกวันก็ปล่อยให้แม่ผัวกับลูกน้อยนี่เฝ้าบ้าน เหตุการณ์ดำเนินเรื่อยมาจนกระทั่งวันหนึ่ง ย่ากับหลานเล็กๆนี่อยู่บ้านกันสองคนย่าก็งกงกเงินเงินเพราะความชราก็ตามหลานไม่ค่อยทัน เจ้าหลานน้อยก็แสนสนคอยจะลักหนีไปเที่ยวอยู่เรื่อย ตะวันบ่ายคล้อยผู้เป็นย่าก็เข้าครัวจัดแจงหุงหาอาหารไว้คอยลูก ย่ากำลังทำครัวเพลินเจ้าหลานตัวเล็กได้โอกาสก็หนีลงไปเล่นน้ำในโอ่งข้างล่าง น้ำมีเพียงครึ่งโอ่ง เจ้าเด็กจอมซนก็จะตักเอาน้ำมาเล่นก็ตักไม่ถึงก็ปีนปากโอ่งพยายามจะตักน้ำให้ได้ เผอิญเท้าเกิดลื่นพลาดก็เลยหัวทิ่มลงไปในโอ่งน้ำขึ้นก็ไม่ได้น้ำท่วมปากร้องไม่ออกหายใจไม่ออกก็ดิ้นทุรนทุราย ฝ่ายย่าอยู่ในครัวได้ยินเสียงดิ้น นึกถึงหลานได้ก็รีบลงมาดูเห็นหลานก็ตกใจรีบคว้าหลานขึ้นจากโอ่ง แต่มันก็สายเกินไปปรากฏว่าหลานตัวเล็กนี่ขาดใจตายเสียแล้ว หญิงชราเห็นอย่างนั้นก็ตกใจเสียใจแทบสิ้นสติก็กอดศพหลานร้องไห้คร่ำครวญเหมือนหนึ่งว่าจะขาดใจตายตามหลานไป เพื่อนบ้านเดินทางผ่านมาได้ยินเสียงร้องไห้ก็แวะเข้าไปดู เห็นหญิงชรากอดศพหลานร้องไห้อยู่ สอบถามก็รู้สาเหตุว่าเด็กน้อยตกน้ำในโอ่งตาย ชาวบ้านก็ให้เด็ก ไปตามลูกชายลูกสะใภ้ของหญิงชรากลับบ้าน ที่วงเล่นการพนันนี่เจ้าทองหลังจากที่ร่ำสุราได้ที่ก็เข้าวงเล่นการพนันต่อ กำลังเสียอารมณ์ก็ไม่ดีเด็กก็ไปส่งข่าวว่าลูกชายตกน้ำตายให้รีบกลับบ้าน พอรู้ว่าลูกชายคนเดียวตายเจ้าทองก็วิ่งกลับบ้านด้วยความเสียใจมาถึงบ้านเห็นแม่กับเมียร้องไห้อยู่ข้างศพลูกชายพร้อมทั้งเพื่อนบ้าน ยิ่งมาเห็นศพ ของลูกชายเจ้าทองก็เสียใจเสียดายลูกมากมายเป็นทวีคูณ เจ้าทองเวลานั้นกำลังเมาอยู่อารมณ์ก็เสียจากการเล่นการพนัน ประกอบกับความเสียใจที่ลูกตายก็เอะอะตึงตังถามแม่ด้วยเสียงดังๆว่าลูกของตัวเป็นอะไรทำไมถึงตกน้ำตาย ผู้เป็นแม่เห็นเจ้าทองเอะอะลูกชายเอะอะขึงขังเสียงดังก็ใจคอไม่ค่อยดี ตัวสั่นด้วยกลัวว่าลูกชายจะเอาผิดกับตัว ชาวบ้านที่รู้เรื่องเห็นเจ้าทองมีกิริยาอาการอย่างนั้นก็ช่วยกันเล่าให้ฟังแทน ว่าลูกชายเองน่ะมันซนแม่เองกำลังหุงข้าวอยู่ลูกชายเองมันหนีลงไปเล่นน้ำในโอ่งมันปีนปากโอ่งตักน้ำหัวก็เลยทิ่มลงไปช่วยไม่ทันมันก็เลยตายอย่างนี้แหละ ได้ฟังรู้เรื่องแทนที่เจ้าทองจะระงับยับยั้งสติอารมณ์ กลับมีโมโหโกรธแค้นหนักขึ้นหาว่าแม่เลี้ยงลูกตัวไม่ดีปล่อยให้ลูกของตัวตายชี้หน้าด่าแม่อย่างเดือดดาล แม่ก็ไม่ได้โต้ตอบแต่ประการใดก็ได้แต่นั่งตัวสั่นด้วยความกลัว เจ้าทองน่ะลืมตัวประกอบกับฤทธิ์เหล้าขาดสติขาดความยั้งคิดถึงศีลธรรมผิดชอบชั่วดีทั้งสิ้นทั้งปวง กระชากมีดเหน็บข้างฝาบ้านตรงเข้าไปหมายจะฆ่าแม่ให้ตาย เมียกับเพื่อนบ้านเห็นเหตุการณ์ชักเลวร้ายไปกันใหญ่ก็ช่วยกันจับกุมเจ้าทองไว้ พร้อมกับว่ากล่าวเตือนสติแต่เจ้าทองไม่ได้ฟังหรือว่าหยุดยั้งสติ เพื่อจะตั้งสติตัวเอง มันดิ้นสลัดจนหลุดจากการจับกุมหญิงชราเห็นท่าไม่ดีก็รีบหนีลงบ้าน ไอ้ลูกเนรคุณก็ไม่ลดละวิ่งลงบ้านตามจะฆ่าแม่ให้ได้ เสมือนหนึ่งว่ากรรมเก่าบันดาลให้เป็นไป ฝนก็เริ่มตกผู้เป็นแม่ก็วิ่งกระเซาะกระเซิงเรื่อยไป ดีที่เจ้าทองมันเมาถึงเปะปะวิ่งตามแม่ไม่ค่อยทัน เพื่อนบ้านบางคนมีความเวทนาสงสารหญิงชราก็ทนดูไม่ไหวต่างเข้าขัดขวาง แต่ก็ถูกไอ้ทองไล่ฟันไม่เลือกหน้าก็ไม่มีใครกล้ายับยั้งไอ้ลูกทรพีได้ หญิงชราวิ่งหนีจนหมดแรง เพราะความแก่ความเฒ่าฝนก็ตกพายุก็แรง พอดีถึงวัดก็รีบขึ้นบนกุฏิหวังจะให้พระช่วย หลวงพ่อเห็นไอ้ทองวิ่งไล่ฆ่าแม่มาก็ตกใจรีบเข้ายืนขวางหน้าไอ้ทองไว้ แล้วถามหญิงชราว่าเรื่องอะไรถึงได้ไล่ฆ่ากันอย่างนี้ หญิงชราก็เล่าถึงเรื่องที่เกิดขึ้นให้หลวงพ่อฟังพร้อมมาขอร้องให้หลวงพ่อช่วย หลวงพ่อก็หันมาทางเจ้าทองแล้วพูดสอนให้รู้ถึงดีชั่ว ว่าการฆ่าพ่อฆ่าแม่น่ะมันเป็นบาปมหันต์ พ่อแม่รักเราเฝ้าถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงเรามากว่าจะเติบโตมาก็แสนลำบาก ไม่ผิดกับเรารักลูกเฝ้าถนอมเลี้ยงลูกของเราอย่างนั้น แต่เหมือนภูตผีปีศาจเข้าสิงหัวใจ แทนที่เจ้าทองจะสำนึกผิดคิดได้กลับฉุนเฉียว ผลักหลวงพ่อที่ขวางหน้าเซถลาไป หญิงชราก็คิดว่าหลวงพ่อก็คงช่วยตัวไม่ไหวเป็นแน่ก็วิ่งลงกุฏิหมายจะเข้าโบสถ์ เจ้าทองก็วิ่งตามลงมาติดๆมาทันแม่ที่หน้าโบสถ์ ไอ้เจ้าลูกกตัญญูก็พยายามเงื้อง่ามีดจะหมายจะฟันแม่ให้ตาย โบสถ์ตอนนั้นเขากำลังมีการขุดลอก เป็น คันคลองข้างๆโบสถ์ ไอ้ความรักตัวกลัวตายเนี่ยแม่ก็วิ่งถลาแล้วก็โดดข้ามไอ้กองดินที่เขากำลังขุดขึ้นมาเนี่ย แล้ววิ่งหนีเข้าไปในโบสถ์ได้ แต่ว่าตัวเจ้าทองเวลานั้น มันโดดตามแม่ แต่โดดไม่พ้นก็ตกลงไปในหลุมดิน ฝนฟ้าที่กำลังบ้าคลั่ง เสียงฟ้าร้องฟ้าแลบแปรปราบเสียงคลืนคลืนคลืนปรากฏว่ากองดินที่อยู่ รอบๆโบสถ์เนี่ยเกิดพังถล่มลงไป เหมือนฟ้าดิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เข้าข้างคนชั่ว เหมือนแผ่นดินจะแยกแล้วสูบมันลงไปในก้นหลุมนะเพราะรับน้ำหนักเจ้าคนชั่วอย่างเจ้าทองไม่ไหว ลูกทรพีนี่ตกใจสุดขีดร่างร่วงลงไปในพื้นดินที่แยกจมลงไป มีดหลุดจากมือ ตอนนี้มันก็ตาสว่างสางเมาพยายามจะดิ้นให้หลุดพ้นจากการดูดของแผ่นดินแผ่นน้ำที่กำลังถมตัวมันลงไป ยิ่งดิ้นก็ทิ้งยิ่งถูกดูดจมลงไปทุกทีทุกทีนะ ก็ร้องให้คนชั่วเพราะเกิดกลัวตายขึ้นมา ฝ่ายหญิงชราวิ่งเข้าโบสถ์ปิดประตูรอดตายไปแล้ว พอได้ยินเสียงร้องให้ช่วยของเจ้าทอง ก็แง้มหน้าต่างโบสถ์ดูเห็นลูกชายถูกแผ่นดินสูบอยู่หน้าโบสถ์ก็ตกใจ เข้าใจทุกอย่างได้ทันทีด้วยสัญชาตญาณของความเป็นแม่เกิดเป็นห่วงกลัวว่าลูกจะตายทั้งที่ตะกี้นี่มันกำลังวิ่งไล่ฆ่าตัวเองอยู่ ลืมกลัว ลืมความตายที่โดนลูกไล่ล่าจนเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด รีบเปิดประตูโบสถ์ออกมาหาลูก เจ้าทองเห็นแม่ออกมาหาร้องไห้โฮด้วยความสำนึกชั่ว หญิงชราก็คว้าแขนลูกชาย หมายจะดึงฉุดขึ้นจากพื้นดินที่ดูดก็ไม่ได้ขยับเขยื้อนเลย แม่หมดปัญญาวิ่งไปขอร้องให้พระในวัดมาช่วยพอดีชาวบ้านตามมาทันก็เคยขอให้ช่วยอีก ปรากฏว่าดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่ขึ้นน้ำก็ท่วมมากขึ้นทุกทีมากขึ้นทุกที หลวงพ่อให้ชาวบ้านทำขันห้าให้เจ้าทองขอขมาโทษแม่และดินฟ้าอากาศสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ได้กระทำชั่วล่วงเกินแม่ ขอให้แม่พระธรณียกโทษให้ หญิงชราซึ่งเป็นแม่อโหสิกรรมยกโทษด้วยความงกเงิน เพราะกลัวลูกจะตายพอเสร็จพิธีชาวบ้านก็ช่วยกันฉุดดึงเจ้าทองขึ้นจะดึงจะฉุดเท่าไหร่ก็ไม่ได้ขยื่นเลยมีแต่จมลง ชาวบ้านก็หันมาเปลี่ยนเป็นขุดดินออก ดินก็แข็ง ทั้งที่น้ำเต็มฝนก็ซัดอยู่ตลอดเวลาปรากฏว่าดินแข็งจนจอบแทบจะขุดไม่ลง เหมือนกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ไม่ยอมยกโทษความชั่วครั้งนี้ให้เจ้าทอง ในที่สุดก็จนปัญญา ร่างของมันก็จมลงเรื่อยๆ เสร็จแล้วมันก็สิ้นใจตาย แผ่นดินนี้ ปิดสนิทมิดเหลือแต่มือข้างเดียวที่โผล่ขึ้นมาที่ชาวบ้านเขาพยายามจะดึงมันไว้ เรื่องนี้ผู้ที่เล่าให้ฟังเนี่ยท่านผู้ฟัง บอกว่าได้รับการบอกเล่าจากแม่และญาติผู้ใหญ่ ถึงแม้เรื่องนี้จะเกิดขึ้นมานานแล้วก็ตามแต่มันก็เป็นสิ่งเตือนใจอนุชนคนรุ่นหลังได้เป็นอย่างดี ว่าบุญบาปหรือกรรมดีกรรมชั่วในโลกนี้มีจริง ยิ่งเฉพาะบุญคุณของพ่อแม่หรือผู้มีพระคุณนั้นจะลบหลู่ล่วงเกินไม่ได้เป็นอันขาด ผู้ที่ไม่เชื่อลบหลู่บุญคุณก็มักจะได้รับผลทันตาอย่างเรื่องที่เกิดขึ้น และนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟัง เรื่องนี้ครับ ทีนี้ก็มาเรื่องของบาปบุญคุณโทษกันมั่งท่านผู้ฟังเหตุเกิดที่จังหวัดชัยนาทครับเป็นตำบลเล็กๆในจังหวัดชัยนาทนะแต่ว่าเรื่องเกิดที่หมู่บ้านหลังตลาดนะ ป้าสำรวยแกมีลูกชายไม่เอาถ่านอยู่คนหนึ่งชื่อไอแรมนะ เรื่องมันเกิดเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2545 ปรากฏว่าเพื่อนบ้านมีเรื่องโจทย์ขานกล่าวขวัญกันนะ โดยเฉพาะกลุ่มแม่ค้า ไอ้แรมลูกนางแล่มเนี่ยมันพาเมียใหม่มาเว้ย แล้วเมียเก่ามาล่ะ มันเลิกไปหมดแล้ว แล้วเป็นไงสวยไหมเมียใหม่มันคนเนี้ย อุ้ยไม่อยากจะพูดเลยแกเห็นแล้วรู้เองอ่ะคนที่ไหนอ่ะ คนทางปทุมมาแหละ แล้วแม่ไอ้แรมมันว่าไง แม่มันน่ะเหรอจะพูดอะไรได้ได้แต่เอามือกุมขมับเห็นลูกสะใภ้แล้วเข่าอ่อนนะ มันแก่แก่แก่อุ้ยแก่ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนี่ สาวใหญ่สิดี ไอ้แรมนะเป็นเหมือนกับเด็กๆอยู่อย่างนั้นด้วยได้เมียแก่กว่านะดีแล้วจะได้ช่วยดูแลมันเหมือนกับพี่สาวดูแลน้องชายไง พี่สาวกับผีอะไรล่ะ คราวแม่มันโน่นนะแก่กับแม่มันด้วยมั้ง เฮ้ย คราวแม่เจ้าเหรอ ถ้าคราวแม่นี่มากไปหน่อยเว้ย แต่ไม่เป็นไรหรอกนะถึงแก่แต่รวยไม่เป็นปัญหาหรอกรวยกับผีอะไรเลยเห็นแม่มันบอกมีแต่ตัว มีแต่ตัวใช่ โถไอ้เวรแรมไปเอามาทำไมวะน่ะ แต่ก็ยังดีอยู่หน่อย มันค้าขายเป็นตอนนี้เป็นแม่ค้าไปแล้วขายอะไรอะ เห็นตั้งร้านขายส้มตำไก่ย่างหน้าบ้านน่ะใต้ต้นมะม่วงแล้วเป็นไงรสชาติพอไหวไหม ก็พอมีคนกินอยู่มั้ง เห็นเขาว่าผู้หญิงทำกับข้าวกับปลาแซ่บๆทำกินอร่อยนะไอ้อย่างอื่นนะมันก็แซ่บก็อร่อยไปด้วยนะอ้าวอ้าวอ้าวอีช้อยพูดไปพูดมาทะลึ่งแล้วล่ะไม่ทะลึ่งพูดจริงๆ ตอนเนี้ยแม่ไอ้แรมนะไม่กล้าออกไปไหนเลยอายชาวบ้านร้านช่องกลัวคนเขาจะถาม ทำไม ถึงหน้าตาไม่ดีอายุมากแก่ไปหน่อยแต่ถ้านิสัยใช้ได้ก็ไม่น่าจะไปรังเกียจเดียดฉันนี่ใช่ไหม แล้วนิสัยใจคอมันเป็นยังไงอะลูกสะใภ้คนเนี้ย เห็นว่าไม่ค่อยพูดอะพูดน้อย ก็ดีที่คนพูดน้อยอารมณ์เย็น เย็นหรือไม่เย็นก็ไม่รู้อะ จากการที่ฟังพวกชาวบ้านร้านถิ่นเขาคุยกัน ก็พอจะทำให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ว่าหลังจากไอ้แรมพาเมียมาอยู่ได้ราวสัก2 เดือนปัญหาก็เกิด ป้าสำรวยนะก่อนนี้พูดอะไรไอ้แรมยังพอจะเชื่อฟังบ้าง แต่หลังจากมีเมียคนนี้เข้ามาอยู่บ้านไอ้แรมนี่เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงไม่ฟังเสียงแม่กลับไปฟังเสียงเมียแทน จนคนลือกันว่าเมียคนนี้ทำเสน่ห์ยาแฝดให้ไอ้แรมหลงไหล เพื่อนบ้านส่วนใหญ่เชื่อกันว่าแนวโน้มมันเป็นไปได้จริงๆซะด้วยเพราะว่านางสุพรคนเนี้ย แก่ก็แก่ดำก็ดำเตี้ยล่ำเป็นมะขามข้อเดียวเนี่ยริมฝีปากนี่หนาผมหยิกยังกับพวกเงาะ ไม่ได้น่าพิศวาสที่ตรงไหนเลย ผู้หญิงที่พูดน้อย ยิ้มมาก ทีนี้จะได้รู้กันละว่าอะไรเกิดขึ้นเพราะมาทีแรกก็ขายส้มตำไก่ย่างขายได้ไม่ถึงเดือนเลิกบอกขายไม่ดีอยู่เฉยๆดีกว่าว่างั้น ทีนี้ไอ้เรื่องหนักอกก็ตกเป็นของป้าสำรวยสิเพราะป้าสำรวยต้องเลี้ยงทั้งลูกชายไม่เอาถ่านของตัวเองแถมลูกสะใภ้ก็ไม่เอาถ่านอีกเหมือนกันนะ เงินทองที่มีอยู่ไม่ใช่ว่ามันจะงอกมาได้เนี่ย แล้วเงินนะเป็นเงินเก่าที่ลุงจวนแกหามาได้เก็บเอาไว้ใช้ หลังจากที่ลุงจวนตายทางโรงงานเขาจ่ายเงินช่วยมาก้อนหนึ่งก็หมดไปกับการทำศพ นับจากวันนั้นก็ไม่มีเงินใหม่เข้ามาเลย เนื่องจากป้าสำรวยไม่แข็งแรงเจ็บป่วยกระเสาะกระแสะมานานปีไปหาหมอบ่อยๆก็ใช้เงินเป็นระยะระยะ ส่วนนางลูกสะใภ้นี่นางสุพรเนี่ยเป็นคนชอบกิน กินไอ้นั่นกินไอ้นี่ไอ้แรมก็ไปซื้อมาให้กินแบมือขอเงินแม่ทุกทีแม่100แม่500แม่ตังพันเนี่ยเป็นอยู่อย่างเงี้ยตลอด เองนะใช้น้อยๆหน่อยสิลูกเอ้ยเอามาจะแม่เนี่ยอย่าโยกโยเลยเสียเวลาเปล่าๆรีบไป ป้าสำรวยพูดอะไรไม่ได้เลย ลูกชายทำท่าจะรำคาญขึ้นมาทันที ส่วนเมียนั่น พอมันไม่พอใจมันก็ด่าแม่ผัวสาเสียเทเสีย บางทีไอ้แรมกลับมาทั้งที่เมียกำลังด่าแม่เนี่ยกลับหัวเราะอารมณ์ดีเห็นแม่โดนเมียตัวเองด่า ไอ้แรมไม่ใช่อายุน้อยเป็นวัยรุ่นหน่อมแนมนะ อายุมันปาเข้าไปตั้ง25แล้ว ป้าสำรวยบอกให้บวชซะตอนพ่อตายมันก็ไม่สนใจ ให้บวชเณรหน้าไฟให้พ่อมันก็ถามว่าบวชทำไม บวชแล้วพ่อจะฟื้นหรือไงไม่เห็นจะได้อะไรขึ้นมามันว่าอย่างนั้น ยิ่งนานวันเงินทองก็ยิ่งร่อยหรอ ป้าสำรวยต้องออกไปรับจ้างเขาทำโน่นทำนี่เพื่อจะได้เงินมาบ้าง แต่ไอ้แรมกับเมียนี่นอนกินกันสบายใจเฉิบเชียว มีเพื่อนบ้านแนะนำป้าสำรวยบอกอย่าไปสนใจมันปล่อยให้มันอดตายก็เรื่องของมัน ป้าสำรวยก็บอกว่าสงสารลูก ชาวบ้านได้ยินก็พากันส่ายหน้ารักลูกแบบเนี้ย มีแต่จะแย่นะแก อยู่มาวันหนึ่งไอ้แรมตีแม่อีกเพราะไม่มีเงินให้มัน มันจะเอาเงินไปซื้อเบียร์มากินกับเมียฉลองครบวันเกิดเมีย มันฉลองวันเกิดเมียด้วยการตีแม่ซะป้าสำรวยนี่หน้าตาบวมชึงเนี่ย เพื่อนบ้านเห็นก็ถามว่าไปโดนอะไรมาแกก็บอกหกล้ม แต่คนใกล้บ้านบอกไม่ใช่หกล้มหรอกได้ยินเสียงไอ้แรมมันตะคอกแม่มัน แล้วก็มีเสียงตุบตับตุบตับแล้วเสียงป้าสำรวยร้องโอยโอยโอย หลังจากวันนั้นป้าสำรวยก็ฟกช้ำดำเขียวอยู่ไม่ได้ขาดหน้าตาเนื้อตัวดูไม่ได้เลย เขาว่านอกจากไอ้แรมจะลงมือลงไม้กับแม่บังเกิดเกล้าเนี่ย นางสุพรเมียมันก็ยังร่วมด้วยช่วยกันกลด่าป้าสำรวย ดูมันจะจิกหัวตบด้วย ตอนนั้นเสียงป้าสำรวยกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ป้าสำรวยหยิบยืมเงินเพื่อนบ้านจนเป็นหนี้เป็นสินเขาอีรุงตุงนัง คนรอบข้างก็ได้แต่พูดว่าจะเป็นลูกเป็นหลานกูนะไม่เอาไว้เด็ดขาดเลยแต่ป้าสำรวยแกกลับยอมให้ลูกทำเหมือนเป็นคนไม่มีความรู้สึกรู้สา บางคนน่ะหมั่นไส้ที่แกรักลูกไม่ลืมหูลืมตาก็เลยเลิกสนใจไปเลย ครั้นพอป้าสำรวยย่ำแย่มากจนไม่อาจจะให้เงินได้แล้ว ไอ้แรมกับเมียก็พากันขนของไปขาย หม้อหุงข้าวไฟฟ้ามั่งเตารีดมั่งโทรทัศน์พัดลม ขายของเอาเงินมาใช้หมดแล้วก็ขนเสื้อผ้าพากันออกจากบ้านไป เพื่อนบ้านเข้าไปเยี่ยมป้าสำรวยปรากฏว่าบ้านโล่งไม่มีอะไรเหลือ ป้าสำรวยก็ได้แต่นั่งร้องไห้ เพื่อนบ้านก็แนะนำให้ไปแจ้งตำรวจแกก็ไม่ทำบอกว่าทำลูกในไส้ไม่ได้ทำไม่ลงกลัวมันติดคุก รวมเวลาที่ไอ้แรมพาเมียคนนี้เข้ามาอยู่ในบ้านกินเวลา 6-7 เดือนผลาญจนหมดเกลี้ยง ทั้งสองออกจากบ้านไปแล้วแล้วก็หายเงียบไป แล้วเรา5 เดือนไอ้แรมสมสารกลับมาตามลำพังคนเดียว สภาพไม่ผิดอะไรก็ขอทานผอมกระรองผมเผ้ายาวรุงรัง เสื้อผ้าขาดวิ่นสกปรกดำเหม็นหึงเนี่ย ท่าทางสำนึกผิดคิดได้กลับมาอยู่กับแม่ ที่ต้องกลับมาเพราะเมียมันถีบทิ้งไปมีผัวใหม่ ไอ้แรมตามไปตื้อเลยโดนผัวใหม่กับนางเมียช่วยกันกระทืบจนกระทั่ง แทบจะกระอักเลือดไปตื้อทีไรก็โดนทีนั้นน่ะอ่วมอรไทยไปทุกที จนทนไม่ไหวแล้วก็อดอยากไม่มีอะไรจะกินก็เลยกลับมาหาแม่ ป้าสำรวยนะดีใจดีใจจนน้ำตาไหลลูกกลับมาให้อภัยลูกทุกอย่าง ทั้งที่ตัวเองก็ไม่แข็งแรง ยังสู้อุตส่าห์ทำงานรับจ้างหาเงินมาเลี้ยงลูกต่อ ไอ้แรมก็ดูท่าทางจะกลับตัวได้ช่วยทำงานหาเงินด้วยแต่ก็เป็นคนติดเหล้าติดบุหรี่ ขาดสิ่งเสพติดเหล่านี้ไม่ได้ ป้าสำรวยก็ขอให้ไอ้แรมนะบวชนะล้างเวรล้างกรรมซะมั่งเป็นการบวชที่เรียกว่าโกนหัวเข้าวัดไม่ต้องมีพิธีอะไรมากเพราะไม่มีเงิน ไอ้แรมก็รับปากป้าสำรวยก็ดีใจก็กะงานนิมนต์พระ แต่พอถึงวันบวชเขาจริงๆไอ้แรมหายตัวไป ตามหากันควักนะไม่เจอ มีคนเห็นว่าเมื่อคืนก่อนมันยังกินเหล้าเมาแอ่นอยู่ที่ร้านปากทางเข้าหมู่บ้าน แล้วมันก็เดินบอกใครๆว่าพรุ่งนี้มันจะบวชแล้ว ลุงอิทเจ้าของร้านเหล้าเล่าว่า มันกินเหล้าแล้วขี่จักรยานกลับบ้านเกือบจะเที่ยงคืนแล้ว ลุงอิทยังเตือนบอกให้มันขี่รถดีๆปรากฏว่าไปพบศพมันลอยอืด หลังจากนั้น2 วัน ในลำคลองใกล้ๆสะพานไม้ข้ามคลองหน้าวัด มีคนลงไปงมใกล้ๆสะพานก็ได้จักรยานเปื้อนโคลนขึ้นมา สันนิษฐานกันว่ามันคงขี่จักรยานมาด้วยความมึนเมาเต็มคราบข้ามสะพานแล้วเสียหลักพุ่งตกลงไปเพราะว่าสะพานไม่มีราวสะพานขวางกั้น งานนี้คนที่เสียน้ำตาก็คือป้าสำรวยอีกตามเคย แกได้ทำเวรทำกรรมอะไรเอาไว้ก็ไม่รู้ถึงต้องมามีลูกอย่างนี้ แต่ที่ไอ้แรมต้องตายเนี่ยรู้ว่าเพราะอะไรไอ้แรมมันทำกรรมเอาไว้กับแม่อย่างหนักอายุสั้นพลันตาย จะได้บวชอยู่แล้ว ก็ไม่มีวาสนา คนชั่วนี่วาสนามันชั่วจริงๆครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ